วิธีการเพิ่มลดสต็อกสินค้าครั้งละหลายรายการด้วย Excel ในหน้าสินค้ารวม เมนูจัดการสินค้า ตัวเลือกจัดการสินค้าให้เลือกเป็นจัดการสินค้าด้วย Excel ค่ะ จากนั้นมาที่เพิ่มลดสต็อก ในหน้านี้สามารถเลือกหัวข้อการแสดงผลได้ว่าต้องการใส่ข้อมูลในหัวข้อไหนบ้าง ซึ่งจะไปแสดงผลในตาราง Excel ด้วยค่ะ สามารถติ๊กเลือกข้อมูลที่ต้องการได้เลย จากนั้นกดยืนยันค่ะ และช่องที่มีไฮไลท์คือช่องที่จำเป็นจะต้องใส่ข้อมูล มีด้วยกันทั้งหมด 4 ช่องค่ะ ได้แก่ช่อง Quantity ให้ใส่จำนวนที่ต้องการเพิ่มหรือลดสต็อก ช่อง Cost ให้ใส่ต้นทุนของสินค้าในกรณีเพิ่มสต็อก ช่อง Supplier ให้ใส่ชื่อ Supplier ที่สร้างไว้แล้วในกรณีเพิ่มสต็อก และช่อง Action ให้ใส่คำว่าเพิ่มหรือลด เพื่อบอกว่ารายการสินค้านี้จะเพิ่มหรือลดสต็อกค่ะ ในกรณีที่มีหลายคลังสินค้าและไม่ได้ใช้สต็อกร่วมกัน สามารถเลือกได้ว่าเราจะเพิ่มลดสต็อกที่คลังไหนค่ะ จากนั้นให้เลือกสินค้าที่ต้องการเพิ่มลดสต็อกได้เลยค่ะ เมื่อเลือกรายการสินค้าเรียบร้อยแล้วก็กดยืนยัน จากนั้นให้ใส่จำนวนที่ต้องการเพิ่มหรือลดในช่อง Quantity ได้เลยค่ะ ช่อง Supplier จะสามารถคลิกเลือก Supplier ได้ค่ะ และช่อง Action ให้ใส่คำว่าเพิ่มหรือลดจะสามารถคลิกเลือกได้ค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว สามารถกดดูตัวอย่าง เพื่อตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง เมื่อตรวจสอบข้อมูลแล้วว่าถูกต้อง สามารถกดบันทึกได้เลยค่ะ เมื่อระบบขึ้นว่าบันทึกสำเร็จ นั่นคือระบบได้เพิ่มลดสต็อกให้เรียบร้อยแล้วค่ะ หรือถ้าไม่สะดวกเพิ่มลดสต็อกในหน้าเว็บโดยตรง จะ Export เป็นไฟล์ Excel ออกไปแก้ไขใน Excel ก็ได้ค่ะ วิธีการคือเลือกรายการสินค้าเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างจะมีปุ่ม Export ไฟล์ ให้เรา Export ไฟล์ตัวนี้ออกไปค่ะ จะได้เป็นไฟล์ Excel ที่หน้าตาเหมือนกับที่แสดงในระบบค่ะ ให้ดำเนินการแก้ไขข้อมูลในหน้านี้ให้เรียบร้อย จากนั้นบันทึกและ Import ไฟล์กลับเข้าไปค่ะ เมื่อ Import ไฟล์เรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะแก้ไขข้อมูลตามที่เราแก้ไขไว้ใน Excel ค่ะ สามารถกดดูตัวอย่าง เพื่อตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง และกดบันทึกได้เลยค่ะ เมื่อระบบขึ้นว่าบันทึกสำเร็จ นั่นคือระบบได้แก้ไขข้อมูลสต็อกให้เรียบร้อยแล้วค่ะ